สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พลินจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำโคกหนองนานะคะ ทฤษฎีใหม่เนาะค่ะเนาะ โคกหนองนาโมเดลที่เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเนาะค่ะ เมื่อปีกาย ก็เลยมีความคิดที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังได้รับรู้นำกันเนาะค่ะ เพราะว่าพลินก็ได้ไปเบิ่งไปศึกษามาแต่ละบ่อนแต่ละที่ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นแนวใด ก็จากที่เขาเจ้าเฮ็ดมาก็ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นโครงการเป็นทฤษฎีที่โอเคเนาะ ดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูแลพื้นที่น้ำท่วมตอนฤดูฝน บัดทีนี้น่ะ การที่จะทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ เราต้องมีเงินทุนที่มากพอค่ะเพื่อนๆ ถ้าเงินเราไม่พอไม่เยอะ มันจะไปไม่ถึงฝัน เหตุใดจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าการที่จะทำตัวนี้มันต้องมีเงินไว้ขุดสระกักเก็บน้ำ และสระในที่นี้นะ อันตามมันรูปแบบโคกหนองนา เขาเจ้าก็คิดไปว่า มันต้องเป็นแบบรูปทรงแบบนั้นแบบนี้ คนที่จะเขาเอามาเฮ็ดนะ คิดไปแล้วว่ารูปแบบของสระต้องเป็นรูปเลขตัวยู เลขวงกลมอะไรของเขา หลายๆ อย่าง เป็นการเพิ่มต้นทุนของเราเข้าไป ที่จริงนะ เราจะขุดยังไงก็ได้สระนะ ขอแต่ว่ามันเป็นสถานที่เก็บน้ำได้เนาะ ตามทฤษฎีของเพิ่นนะเพื่อนๆ แต่เฮานะมาแปลกันเองอีกแบบหนึ่ง คนที่เขาเอามาทำก่อนนะคะ พลินก็เลยมองว่าถ้าเงินไม่เยอะพอหรือเงินไม่มากพอนี่กะ มันก็สิเป็นการยากในการทำเรื่องนี้เนาะค่ะ ให้เราไปศึกษาดีๆ ก่อนเนาะ ที่จะทำในเรื่องนี้ ถ้าเฮาจะมีสระเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งหรือหน้าแล้งค่ะ ขุดพอประมาณเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ ขุดพอประมาณพอได้ใช้ทั้งปีก็พอ ไม่ต้องเอาแบบยิ่งใหญ่อลังการ มันเป็นการเพิ่มทุนของเฮาเข้าไปเนาะค่ะ แล้วอีกอันนึงก็คือพืชที่จะเอามาปลูกนี่ บางคนก็มองใส่แต่กล้วยอย่างเดียว ไม่ได้คิดถึงพืชตัวอื่นเลยค่ะ ที่จะเอามาหมุนเวียนในการค้าขายทั้งปีของเฮาเนาะ ที่ก็มาเก็บผลผลิตทั้งปีเนี่ยไม่มอง ตามที่ไปเห็นมานะเพื่อนๆ มีแต่ปลูกแต่กล้วย ปลูกกล้วยอย่างเดียวเลย สวนไหนก็ซ่าง เอากล้วยลงเป็นหลัก ทีนี้นะ ปลูกแล้วไม่มีตลาดรองรับ หรือว่าไม่มีความสามารถเอาไปขาย หาแต่คนมาซื้อ เราไม่วิ่งหาตลาด เราให้แต่ตลาดวิ่งมาหา มันก็ไปไม่รอดค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยเป็นการสูญเงินของเฮาไปโดยบ่คุ้มค่า พลินมองแบบนั้นเนาะ ถ้าผู้ใดจะเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องโคกหนองนานี่ก็ต้องศึกษาดีๆ ค่ะ เพราะว่ามันก็มีอีหยังเข้ามาเกี่ยวข้องหลายๆ อย่าง เป็นการลงทุนที่มหาศาลมากค่ะเพื่อนๆ พลินก็เห็นมาหลายพื้นที่หลายบ่อนแล้ว ก็ไปหาเลาะเบิ่งหลายบ่อนอยู่ค่ะ ว่ามันเป็นแนวใดเนาะค่ะ โคกหนองนา ที่แรกพลินก็สนใจอยากเฮ็ดอยู่ บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็มันก็ไม่เท่าไหร่ สำหรับการเกษตร อันนี้ต้องเอาจริงเอาจังกับพื้นอย่างคัก บางบ่อนพื้นที่น้ำบ่ได้ท่วม ก็ไปขุดดินขึ้นมาเฮ็ดเป็น เป็นสระเป็นหยังแล้วให้เป็นที่ดอนที่นูนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ดินที่เฮาขุดออกมานะ มันก็บางเทื่อก็สารอาหารสารหยังก็บ่มี เพื่อเฮาสิฟื้นฟูดินได้ก็เป็น 2 ปี 3 ปีเนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮาสิมาปลูกได้เนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อเฮาสิปรับปรุงหน้าดินได้ มันก็เป็นการใช้ระยะเวลาที่ยาวนานออกไปอีก สูญเสียเวลาของเฮาไป จากที่เฮาสิทำต่อเนื่องเลยอะ ปลูกพืชอื่นๆ ที่มันโอเคกว่า ก็กลายเป็นว่าเรามาต้องรอดินให้มันมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ไพลินก็ฝากไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครคิดที่อยากทำเกษตรแบบทำโคกหนองนาโมเดล ก็ให้คิดทบทวนอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ หรือว่าบางคนมีเงินเหลือ มีเงินเย็น อยากทำเพื่อเป็นความสุข อันนี้ก็บ่ว่ากันนะเพื่อนๆ เนาะ อยากทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือแบบใดเนาะ อยากมีสระน้ำ มีเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ให้คนมาเที่ยวมาดูนี่ก็บ่ว่ากันอีกแบบนึงค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ไผที่เอาไปนำปรับใช้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พูดถึงว่าคนที่ทุนไม่ค่อยมีเยอะ ทุนไม่ค่อย ใช้ปานไม่มากพอ เฮาก็ต้องคิดให้หนักๆ มากๆ เนาะค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดว่าพอมีทุนมีงบประมาณอยู่แล้ว ไม่เดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถเฮ็ดได้เนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็ดีคือกันค่ะ เพราะว่าเฮาก็สิได้เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะ เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ หรือว่าเอาไว้ให้คนไปศึกษาดูงานประมาณนี้ ก็ดีไปเนาะค่ะ อันนี้ไพลินก็ฝากไว้ให้คิดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้เป็นตัวพิจารณาคิดอีกแนวหนึ่งว่าสมควรไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ไพลินก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ จากที่ไปเบิ่งตามที่ต่างๆ มานะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ ได้ฟังนำกันเนาะค่ะ มาเว้าให้ฟังเนาะเพื่อนๆ เนาะ ไพลินก็ได้ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า